อี พี ที่สองค่ะ โชว์เทคนิคการตัดต่อคลิป แล้วก็มีแสงสีเอฟเฟกต์ แล้วก็มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยค่ะ แล้วก็โชว์วิธีการเช็คเวลาเราใช้เสียงเพลง แล้วมันมี copyright ไหม มันมีเสียงที่ติดลิขสิทธิ์ไหม มีวิธีเช็คค่ะ มาดูกันเลยว่าทำยังไง ตามไปเลยค่ะ โอเค เราจะไปสร้างโปรเจกต์ใหม่นะคะ เราก็จะอัปโหลดคลิปวิดีโอขึ้นไปนะคะทุกคน อัปโหลดนี้ขึ้นไป โอเค
ไป ไปเที่ยวค่ะเพื่อน
แล้วเราจะไปสร้าง body effect นะคะ เราก็กดไปตรง ตรง body effect ค่ะ body effect แล้วเราจะไปหาโหมดนะคะ หาโหมด video effect เราก็กดตรง video effect นะคะทุกคน อันนี้เราจะเอาเป็น night club ที่มันมีไฟนะคะ ไฟแสงสีเนาะ หรืออะไรก็ได้ เออ ลองเล่นอันนี้ดู เห็นไหม มันก็เป็นไฟ
ไป ไปเที่ยวค่ะเพื่อน
ลองเล่นดูนะคะทุกคน เห็นไหม เอฟเฟกต์ เราใส่เอฟเฟกต์ได้ค่ะทุกอย่าง
ไปไปเที่ยวค่ะเพื่อนๆ สวัสดีวันศุกร์สดใส
แล้วถ้าเราจะ ถ้าเราจะใส่เสียงเพลงนะคะทุกคน ถ้าเราจะใส่เสียงเพลงตรง audio เสร็จแล้วก็ sound นะคะ sound แล้วเราก็จะไปหาเสียงเพลง ก็ลองกดเล่นดู ไหมเรากดเล่นดู แล้วทีนี้ถ้าเราเอาเพลงนี้เราก็กดบวกขึ้นไปเลย เห็นไหมคะ กดบวกขึ้นไปเลยนะคะ
ไปเที่ยวค่ะเพื่อนๆ สวัสดีวันศุกร์สดใส
แล้ววิดีโอมันมีแค่นี้ใช่ไหม เราก็ไฮไลท์ตรงเสียงเพลง แล้วเราก็กดตรง split นะคะ แล้วเราก็กดลบได้เลยค่ะ เห็นไหม แล้วเพลงมันก็จะความยาวเท่ากับคลิปวิดีโอของเรา
ไปเที่ยวค่ะเพื่อนๆ
นะคะ
สวัสดีวัน
แล้วกดไฮไลท์ตรงเพลงอีก แล้วเราก็จะไปเช็คดู อ่า copyright นะคะ copyright check เขาบอกว่า you can export with you ก็แสดงว่าเพลงนี้ใช้ได้นะคะทุกคน อย่าลืมถ้าเราใส่เสียงเพลงเสียงอะไรเราต้องเช็ค เช็คก่อนเสมอนะคะ ทุกคน โอเค นี่เราก็กดขึ้นไปใช้งานได้เลยค่ะ วิธีการตัดต่อคลิปด้วย CapCut จากเบสิกเลยค่ะ วิดีโอของเราถ้ามันยาวเกิน เราจะตัดเป็นช่วงๆ ทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ ง่ายนิดเดียว การตัดต่อคลิปวิดีโอ จากคลิปที่มันยาวๆ เราก็จะมาตัดต่อเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ได้ใจความ อันไหนที่มันไม่สวยไม่งามเราก็ตัดออกนะคะทุกคน โอเค เห็นไหมคะคลิปนี้ลองเล่นดู ถ้าช่วงไหน ถ้าช่วงไหนที่เราไม่เอานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวผ่อนเสียงนิดนึง ผ่อนเสียงกัน ถ้าคลิปไหนช่วงไหนที่เราไม่เอาเราก็ตัดออกนะคะ เออช่วงนี้เราไม่เอาใช่ไหม แล้วก็แค่เอามือจู้เส้นขาวๆเนี่ยค่ะ เอามือจู้มันลงไปแล้วเราก็ตัดตรง split นะคะ ตรง split ตรงนี้ แล้วมันก็ตัดเป็นสองท่อนแล้ว เราลองเล่นอีก เราจะให้มันตัดยาวหรือสั้นแค่ไหน เราก็จับตรงเส้นขาวๆอีกค่ะ แล้วเราก็ตัดตรง split อีกเนาะ มันก็จะตัดให้เป็น อันนี้ก็เป็นสามท่อนแล้วค่ะ เห็นไหม แล้วท่อนนี้ตรงที่เราตัดตรงกลางๆเราไม่เอา เราก็เอามือจู้ไฮไลท์สีขาวมันก็จะขึ้นนะคะทุกคน เราก็กดตรงตรงถังขยะได้ เนี่ยตรงถังขยะ ไม่เห็น ก็ให้กดตรงถังขยะนี้นะคะทุกคน ตรงถังขยะ แล้วมันก็จะลบทิ้งให้เรา ตรงช่วงที่เราไม่เอามันก็ตัดไปแล้วนะคะ มันก็ตัดไปแล้ว แล้วก็ แล้วถ้าเราจะใส่เป็นข้อความใช่ไหมคะ เราก็กลับไป แล้วก็แค่เอามือแตะเบาๆ แล้วก็กลับไปตรงต้นๆวิดีโอนะคะ แล้วตรง cover ตรง cover นี่คือเวลาคนเห็นเขาก็จะเห็นตรง cover นี้ก่อน แล้วก็แตะเข้าไป เราจะให้ cover มันอยู่ตรงไหน เราก็เลื่อนไป แล้วก็เลื่อนไปนะคะทุกคน เออเอาตรงนี้เนาะเป็น cover ก็มีครบห้าคน ถ้าเราจะใส่ใส่ตัวหนังสือเราก็กดตรง edit text edit ตรงนี้ แล้วเราก็กดตรง T ตัว text นะคะ แล้วเราจะเอาสไตล์ไหนก็ได้ เราจะเขียนไปว่าอะไรก็ได้สนุกใช่ไหม สนุกหรืออะไรก็ตามใจ เออเราก็กดตรงตรงนี้ก็คือ enter กดติ๊กถูก แล้วนี่ก็คือหน้าปก หน้าปกของเราเรียบร้อย แล้วก็กด done เสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็เซฟหน้าปก เออ ทีนี้หน้าปกมันก็อย่างนี้ แล้วเราจะใส่ แล้วเราจะจะใส่ อ่าใส่เอฟเฟกต์นะคะ ใส่เอฟเฟกต์แล้วก็กดไปตรง audio audio เสร็จแล้ว sound effect มันก็จะขึ้นมา sound effect ขึ้นมาแล้วเราจะกด อ่า เราจะเลือกมันก็มีหลาย ถ้าเราหาไม่เจอเราก็เขียนไปคำว่า wow คอยดูว่าอะไรมันจะขึ้นมา ใช่ไหม กดเช็คดู แล้วแล้วก็กดตรงบวกมันก็จะขึ้นไปให้เรา แล้วก็กดบวก กดบวกก็คือมันจะขึ้นให้เราแล้ว โอเค กดเล่นไป <laughs> โอเค เรียบร้อย ก็กดขึ้นไปใช้งานได้เลย โอเค แล้วก็กดขึ้นไปใช้งานได้เลยค่ะ ก็ export เข้าไปในในคลังรูปภาพของเราได้นะคะทุกคน